เปลี่ยนอากาศเป็นเงิน รวมเปลี่ยนชุมชนธนาคารต้นไม้ สู่ผู้ประกอบการขายคาร์บอนเครดิต รู้จริงจากคนในชุมชนธนาคารต้นไม้จังหวัดอ่างทอง พื้นที่เจอกับน้ำท่วมทุกปี จะสามารถขายคาร์บอนเครดิตจากการปลูกต้นไม้ได้อย่างไร
พื้นที่อ่างทองเนี่ยจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นที่ดอนอีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่ราบลุ่มซึ่งจะมีน้ำท่วมขังน้ำหลากมาทุกปีนะครับผมคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยกล้าปลูกต้นไม้ตรงนี้ ทำยังไงที่จะสามารถที่จะเอาต้นไม้มาเข้าร่วมโครงการได้โดยที่ต้นไม้เนี่ย ไม่ไม่ตายนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าร่วมโครงการคาร์บอนเครดิตแล้วนะครับผมปริมาณต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดตายหรือสูญหายไปเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โครงการนี้ก็จะล้มเลิกนะครับก็ต้องถูกออกจากโครงการไป
มาอยู่อ่างทองเนี่ยพอบอกเอ้ยน้ำมาเนี่ย เราเก็บของไม่ทันแล้วถึงตัวเราแล้ว
พื้นที่น้ำท่วมเป็นอุปสรรค ทางธกส.ร่วมกับสมาชิกธนาคารต้นไม้ วางแผนร่วมกันและมีการประเมินตั้งแต่เริ่มอยากขายคาร์บอนเครดิตเลยล่ะค่ะ
ก็จะมีการตรวจสอบตั้งแต่คุณสมบัติของเจ้าของที่พอดูคุณสมบัติเขาผ่านเราก็จะดูโฉนดว่าโฉนดเนี้ยเป็นโฉนดกรรมสิทธิ์ของใครพอรู้โฉนดเสร็จปั๊บป้าก็จะต้องลงตรวจแปลงว่าแปลงนี้อยู่ใกล้แบบพร้อมที่ไฟป่าไฟแบบเผาทุ่งจะมาทำให้ต้นไม้ตายไหมน้ำท่วมไหมไม้ประเภทอะไรจะรอดที่สามารถอยู่ได้ถึงสิบปีเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้องอยู่คู่กับเราตลอดแล้วอย่างไม้อมน้ำเนี่ยมันเป็นไม้ล้มลุก แล้วมันไม่มีคุณสมบัติในทางที่ว่าเอามา เป็นสิ่งปลูกสร้างหรือมาใช้ประโยชน์ได้น้อยกว่ากันเราจะต้องดูว่าเขามีคันพร้อมที่จะไว้ว่าเวลาน้ำพังมาเงี้ยสามารถจะมาท่วมต้นไม้นี้ตายไหม แล้วต้นไม้อันนี้เหมาะสมกับพื้นที่สามารถแช่น้ำเป็นเดือนได้ไหมเราต้องพิจารณาด้วยก่อนที่จะรับเข้าโครงการ
ป้าเป้าเนี่ยด้วยความที่แกอยู่กับต้นไม้มานานแล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของการวิเคราะห์ต้นไม้เนี่ยป้าเป้าเนี่ยก็จะดูว่าต้นไม้ชนิดไหนที่สามารถ ทนน้ำได้น้ำท่วมแล้วไม่ตายนะครับก็จะเวลาที่เราไปรับสมาชิกเข้ามาร่วมโครงการนะครับป้าเป้าก็จะพิจารณาตรงนี้ด้วยว่าชนิดต้นไม้ที่ปลูกที่จะมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถที่จะทนน้ำ ท่วมได้หรือเปล่า
ป้าเป้าบอกว่าต้นไม้ที่จะสามารถอยู่ในพื้นที่รุ่ม น้ำท่วมแต่ไม่ตายนั้นก็จะเป็นต้นไม้ประเภทยางนา ตะเคียน หรือไม่ก็จามจุรีค่ะ นอกจากช่วยประเมินและคัดเลือกพันธุ์ไม้แล้ว การรวมกลุ่มกับโครงการ BAAC Carbon Credit ของธกส.เป็นประโยชน์กับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการอย่างไรบ้างคะ
การที่เขามาอยู่ในกลุ่มเราที่เขาจะได้ประโยชน์ก็คือเขาปลูกต้นไม้ไว้พื้นที่ของเขา โดยที่ไม่ได้อะไรเลย แล้วการลานกิ่งการอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาไม่เป็น เราก็ต้องเข้าไปให้ความรู้เขาว่าการกิ่งยังไง ระยะการปลูกห่างยังไงเราต้องไปให้ความรู้เขาไม้ประเภทอะไรอย่างบางคนเนี่ยปลูกสักล้วนเลยทั้งแปลงมันก็จะโตแต่ขอบแล้วรอบนอกแต่ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่โตถ้าเราปลูกไม้ประเภทเดียวกันเนี่ยมันเหมือนใบเขาที่ตกลงมาเนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุเขาจะไม่กินกันแล้วแต่ถ้าเป็นไม้ต่างประเภทกันเนี่ยใบที่ร่วงลงมานะคืออาหารของเขาแล้วยิ่งทำให้มีเห็ดมีอะไรต่ออะไรเนี่ยนั่นคืออาหารของต้นไม้แหละก็เป็นรายได้ของเราอีก ถ้าคิดว่าที่ตรงไหน อยากจะปลูกและพื้นที่เป็นไงปลูกได้หมดทุกที่แต่ว่าเราจะต้องดูว่าไม้แต่ละพื้นที่พื้นดินไม่เหมือนกันอะไรที่เขาเราคิดว่าเขาไม่สามารถจะทำได้อย่างตีแท็กเนี้ย ป้าก็กระโดดเข้าไปตีแท็กให้เลย บางคนมีอายุแล้วเนาะเกษียณมาหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าเงี้ย
คือพอมาเข้าร่วมกับธกสเนี่ยครับผมเราก็จะมีคนที่มีทีมงานนะครับโดยเฉพาะทีมงานของป้าเป้ากับทีมงานพัฒนาลูกค้าของจังหวัดอ่างทองเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลเข้าไปคอยให้คำแนะนำนะครับแล้วในส่วนของการประเมินหรือว่าการเข้าร่วมโครงการเนี่ยธกสเนี่ยครับจะออกค่าตรวจประเมินเนี่ยให้ก่อนนะครับซึ่งในการตรวจประเมินครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรถ้าเกิด เกษตรกรทำเป็นรายเดียวเนี่ยอันนี้ก็ มีความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนตรงนี้แล้วก็เม็ดเงินที่ได้กลับมาอาจจะไม่คุ้มค่าแต่ถ้ามารวมกลุ่มกันทำแล้วก็มาเข้ากับธกสนะครับในส่วนของการประเมินตรงนี้ธกสจะออกค่าใช้จ่ายให้ก่อนแล้วพอ สามารถขายคาร์บอนเครดิตได้ตรงนี้ก็คือถึงจะคืนเงินเข้ากองทุนนะครับและส่วนที่เหลือก็จะเป็นรายได้ของเกษตรกรหรือผู้ที่เข้าร่วมโครงการครับ
สำหรับโครงการ BAAC Carbon Credit ที่อ่างทอง กำหนดอีก สาม ปี สมาชิกจะสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้แล้วค่ะ ส่วนระยะเวลาของโครงการโดยรวมนั้นยาวกว่า สิบ ปี เพราะฉะนั้นการมีทีมงานที่ดีจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของความสำเร็จค่ะ
เรามาช่วยกันทำให้ประเทศชาติเราดีภูมิอากาศเราให้เหมือนเดิม ไม่ใช่อากาศร้อนอย่างสภาพอย่างนี้หรือว่าน้ำท่วม ฉับพลันอย่างเงี้ยเรามาปลูกป่ากันดีกว่า ปลูกป่าเนี่ยนะคะคือเราขายคาร์บอนได้ ขายกิ่งไม้ได้ ใบเราก็ยังเป็นปุ๋ยได้เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันรณรงค์ ปลูกป่าไม้มีค่าไว้เป็นทรัพย์สินให้ลูกหลานเราดีกว่าค่ะ
‘เปลี่ยนอากาศเป็นเงิน’ ร่วมกับโครงการ BAAC Carbon Credit จากธกส ปลูกต้นไม้ได้รายได้ทุกทาง เปลี่ยนอากาศเป็นเงิน ทำได้จริงและง่ายกว่าที่คิด สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ธกสทุกสาขา หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ